พระเอกเรื่องนี้ก็คือเป็นเมะหมา green flag ธงเขียวที่จริงใจจริงใจสำหรับฉันนะ เป็นอีกเล่มในล็อตนี้ที่เราชอบมากๆ ชอบทั้ง character ของพระเอกแล้วก็นายเอก นั่นก็คือเรื่องศูนย์เซนติเมตรระหว่างดวงตาของคุณและผม เรื่องนี้เป็นแบบเล่มเดียวจบแล้วก็มีเซตพิเศษด้วยสามารถอ่านจบได้ในเล่มแต่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะออกเล่มต่อหรือเปล่า เป็นเรื่องที่เราแนะนำให้เอาแบบชุดใหญ่นะคะ เพราะว่าตอนพิเศษ สิบสอง หน้าก็คือแซ่บมาก เรื่องนี้ตัวน้องนางเอกของเรานะเขามีอาชีพเป็นนัก cast เกม โดยใช้ชื่อ account ว่าถังครีมสด ด้วยความที่มีปมเรื่องดวงตาคล้ายกับงูก็เลยทำให้ตั้งแต่เด็กอ่ะโดนเพื่อนล้อเรื่องนี้ จนทำให้กลายเป็น introvert ไปโดยไม่รู้ตัว หันหน้าเข้าสู่ทางธรรมอย่างการเป็นโอตาคุเกม แต่การที่แบบตัวเองได้เล่นเกมอ่ะมันก็อยากจะบอกต่อให้กับคนอื่นใช่ไหมว่าเกมนี้มันสนุก ก็เลยเริ่มต้นด้วยการเป็นนัก cast เกมจนกระทั่งมีผู้ติดตามเป็นล้าน sub ถึงแม้ว่าบุคลิกตอนที่ cast เกมอยู่จะดูเหมือนเป็น extrovert แต่ความจริงแล้วพี่แกคือขี้เขินขี้อายมาก จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้รับอีเมลจากคุณอันโนนที่เป็นเพื่อนกันทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นนักสร้างเกมที่นายเอกเขาชอบมากๆ เชิญให้มาร่วมทำโปรเจกต์ collab เกมใหม่ด้วยกันนายเอกคือตื่นเต้นมากแบบว่าได้ทำงานร่วมกับไอดอลนะแต่ว่าการที่จะทำโปรเจกต์ร่วมกันมันก็จะต้องไปเจอหน้ากันใช่ไหมสำหรับโอตาคุที่เป็น introvert แบบเขานี่ก็คือต้องใช้ความกล้ามากๆเลยอะเรื่องในอนาคตก็เอาไว้ก่อน เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วแหละแหมโอตาคุก็มีหัวใจนะโอตาคุก็มีความรู้สึกเหมือนกันคือนายเอกอะเขาเป็นเกย์น้อยท่านหนึ่ง ปกติแล้วเวลาที่นางจะชูปิดุปให้ตัวเองอะนางก็จะเปิดคลิปของคนคนหนึ่งซึ่งจะเป็นอารมณ์แบบเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าวิดีโอ homemade เหรอแล้วนางก็จะดูแค่คลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นด้วยเพราะว่านางชอบฝ่ายรุกที่อยู่ในวิดีโอนี้ใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีรุกแบบนี้เป็นของตัวเองบ้าง แล้วของที่นางใช้ก็แบบไม่ใช่ขนาดเล่นๆด้วย เป็นขนาดที่จริงจัง มันก็เรื่องปกติของชายโสดนั่นแหละนะ และเมื่อถึงวันนัดกับคุณอันโนนนายเอกคือตื่นเต้นมาก จินตนาการเอาไว้ว่าจะต้องเป็นคนแบบเดียวกันแน่ๆเลย แต่กลายเป็นว่าเป็นพ่อหนุ่มแสงอาทิตย์สดใสเหมือนไฟล้านดวง oh my god เจอจ้าขนาดนี้ก็คือเกร็งไปทั้งตัวแล้ว แต่ว่าตัวพระเอกอะเขาเป็นคน friendly ก็เลยทำให้นายเอกเขาตกหลุมได้ง่าย จนกระทั่งได้ลองเปิดใจคุยกันเรื่อยๆ ถึงขั้นพามาถึงบ้าน งงไปแป๊บนึงว่าเฮ้ยมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเอกอะเขามีใบหน้าที่คล้ายมากๆ คล้ายกับคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอที่เขาใช้ในการชุบปิดุปตัวเอง ตอนที่พามาที่บ้านนะก็กะแค่ว่าจะพามาอวดคอลเลกชันเกม แต่ว่าจังหวะนรกไปหน่อยเพราะว่านายเอกอ่ะเขาลืมเขาตากของสิ่งนั้นเอาไว้ แล้วพระเอกก็ดันไปเห็นเข้าก็แบบโอ้โหกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกันเลยทีเดียว แล้วยิ่งมันนึกถึงหน้าพระเอกที่คล้ายกับคนคนนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้แบบจูโดขึ้นมา บทสวดใดๆก็ไม่ช่วยแล้วล่ะ พระเอกเขาเห็นท่าทีแบบนั้นก็พอจะเข้าใจ ก็เลยลองยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าอึดอัดขนาดนั้นเดี๋ยวผมช่วยไหมครับ ผมช่วยคลายความเหงาความเครียดให้คุณไหมครับ นายเอกก็แบบจริงเหรอวะหนุ่มโสดหนุ่มซิงมาตลอดอย่างฉันจะได้เปิดกับคนที่หน้าตาคล้ายกับไอดอลของฉันเนี่ยนะ มาจัดมาเลย อะไรที่ไม่เคยทำอะไรที่เคยอยู่แค่ในจินตนาการพระเอกก็คือจัดให้หมด โดยเฉพาะท่าทีของพระเอกที่อบอุ่นอ่อนโยนเหมือนกับในคลิปนั้นด้วย พระเอกแสนดีมากคือถามตลอดว่าอยากได้แบบไหนอยากได้ยังไง แล้วพอนายเอกเขาเสร็จสิ้นสมหมายแล้วก็เพิ่งจะมานึกได้ว่าเอ๊ะหรือเขาจะมาหลอกฟันกูหรือเปล่านะ แต่ว่าโปรเจกต์เกมก็ตกลงกันไปแล้ว ยังไงก็ต้องเจอหน้ากันอีกในระยะยาวอยู่ดีนายเอกเขาก็เลยถามไปตรงๆว่าคุณน่ะหลอกฟันผมหรือเปล่า พระเอกก็คือไม่ผมจริงใจกับคุณนะยายน้องที่มาเห็นสายตาลูกหมาของพระเอกก็คือแบบโอ้นี่ฉันโดนตกแล้วใช่ไหมโอเค say yes งั้นเรามาเริ่มเรียนรู้กันไปทีละนิดกันแล้วกัน ว่าแต่ว่าคุณอนนท์น่ะใช่คนที่อยู่ในคลิปนั้นจริงๆใช่ไหมนะอยากจะรู้มากคิดว่าสายตาตัวเองอาจจะดีไม่พอก็เลยเรียกเพื่อนให้มาช่วยดูด้วยกัน คือนายเอกอ่ะเขาจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่สนิทกันมากเป็นแก๊งโอตาคุเดียวกัน แล้วก็รู้เรื่องรสนิยมของนายเอกเขาเป็นอย่างดี และทันทีที่เห็นหน้าพระเอกก็คืออ๋อนี่ไอดอลของนายนี่ได้ second opinion มาแล้วก็แบบใช่เลย ในขณะที่น้องนายเอกอ่ะเขาพาเพื่อนมาให้พระเอกรู้จัก พระเอกเองก็พาน้องไปหากลุ่มเพื่อนของตัวเองเหมือนกัน เหมือนเป็นการประกาศไกลๆว่าเออเขาจริงจังกับนายเอกนะ แต่ว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้นายเอกเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าพระเอกอะจริงจังกับตัวเองจริงๆหรือเปล่า แล้วทำไมเพื่อนของพระเอกถึงได้พูดอะไรบางอย่างออกมา ถ้าอยากรู้ก็ลองไปหามาอ่านกันดูนะคะ ส่วนตัวแล้วเรื่องนี้เราชอบมาก อยากจะให้มีเล่มต่อเหมือนกันไม่รู้มีหรือเปล่า เรื่องนี้ลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์ Firstlove นะคะ ถ้าเป็นเล่มธรรมดานี่เล่มละ สองร้อยสี่สิบ เหมือนจะแพงนะ แต่ว่าเล่มหนามาก เซตพิเศษจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นะ และอีกอย่างเรื่องนี้เป็นแบบ uncut นะคะ ชัดทุกอณูลายเส้น Enjoy reading ค่ะ